สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับคุณครูไข่มุกนะคะ คุณครูไข่มุกจะมาสอนออนไลน์ในวิชาบูรณาการ ช่วงปิดเทอมนักเรียนเป็นอย่างไรกันบ้างคะ ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำความสะอาดบ้านกันบ้างหรือเปล่า แต่ในวันนี้วิชาบูรณาการจะเป็นเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อม ๆ กันเลยนะคะ
สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะก็พบกับคุณครูไข่มุกนะคะ ในวิชาบูรณาการนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่อง บทบาทหน้าที่สิทธิของตนเองในครอบครัวค่ะ เราจะมารู้กันนะคะว่าหน้าที่และก็สิทธิของตนเองในครอบครัวเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะอ่าก่อนที่เราจะมาเริ่มเรียนรู้นะคะ เราก็จะมารู้ก่อนว่าจุดประสงค์ของการเรียนรู้เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ แล้วเรียนรู้ได้เนี่ยเพื่ออะไรอ่าจุดประสงค์ของการเรียนรู้นะคะ เพื่ออธิบายบทบาทหน้าที่สิทธิของตนเองในครอบครัวได้ ก่อนจะเริ่มเรียนนะคะ คุณครูมีคำถามนะคะนักเรียน ลักษณะของลูกที่ดีควรเป็นอย่างไรคะ นักเรียนคิดว่าการเป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างคะอ่าลักษณะครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ ครอบครัวที่อบอุ่นนี่นะคะ ต้องมีความรักความผูกพันระหว่างกัน ห่วงใยซึ่งกันและกันนะคะอ่ายกย่องและให้เกียรติซึ่งกันและกัน ไม่ดูถูกหรือว่ากดผู้อื่นนะคะ ในครอบครัวให้ดูต่ำลงค่ะ พูดจาโดยใช้เหตุผลไม่ใช้อารมณ์นะคะ เมื่อเกิดปัญหาในครอบครัวนะคะ เราอย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินปัญหานะคะ เพราะจะทำให้เหตุการณ์หรือว่าสิ่งต่างๆเนี่ยบานปลายไปได้นะคะ นักเรียน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาเราเจอปัญหาใช่ไหมคะ เราก็ต้องใช้เหตุผลนะคะ ในการตัดสินนะคะ มากกว่าที่จะใช้อารมณ์ค่ะนักเรียน มีการดูแลซึ่งกันและกันนะคะ เราต้องดูแลซึ่งกันและกันภายในครอบครัวของเรานะคะคำถามชวนคิดนะคะ นักเรียน หน้าที่ของนักเรียนในครอบครัวเนี่ยมีอะไรบ้างคะอ่าอย่างเช่นนะคะ ก็มีกวาดบ้านถูบ้านใช่ไหมหรือว่าล้างจานหรือว่าช่วยคุณพ่อคุณแม่รดน้ำต้นไม้ใช่ไหมคะ และหน้าที่ของนักเรียนแต่ละคนล่ะคะ มีอะไรกันบ้าง หน้าที่นะคะ กิจที่จะต้องทำด้วยความรับผิดชอบ หน้าที่ของพ่อแม่นะคะ พ่อแม่เนี่ยมีหน้าที่เลยนะคะอันดับแรกเลยก็คือ ข้อที่หนึ่งทำงานหาเงินมาเลี้ยงสมาชิกในครอบครัวนะคะ เนื่องจากเราเนี่ยยังเป็นเด็กอยู่ใช่ไหมคะ เรายังไม่สามารถหาเงินเลี้ยงตัวเองได้นะคะ หน้าที่นี้ก็เลยยังตกเป็นของคุณพ่อคุณแม่นะคะสองอบรมสั่งสอนให้ลูกเป็นคนดี ไม่ทำผิดนะคะ ต่อกฎระเบียบของบ้านเมือง ต่อกฎจราจรและต่อกฎหมายนะคะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ เราก็เรียนรู้กันไปแล้วนะคะว่าหน้าที่ของพ่อแม่เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะอ่าต่อไปเลยนะคะ เป็นหน้าที่ของลูกบ้างแล้วล่ะ ว่าหน้าที่ของลูกเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะ อ่าหนึ่งเลย ตั้งใจเรียนหมั่นศึกษาหาความรู้นะคะ ในเมื่อคุณพ่อคุณแม่ของเราเนี่ยนำเงินนะคะ มาเลี้ยงดูเรานะคะ ให้ความรู้นะคะกับเรา เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เราต้องตั้งใจเรียนและศึกษาหาความรู้ใหม่ๆอยู่เสมอนะคะ และความรู้นั้นเนี่ยต้องเป็นความรู้ที่ดี ส่งผลที่ดีต่อครอบครัวและคนในสังคมด้วยนะคะนักเรียน สอง แบ่งเบาภาระหน้าที่นะคะ ภายในบ้านของพ่อแม่นะคะ ที่เราสามารถช่วยได้อ่าคุณครูขอยกตัวอย่างเช่นนะคะ การกวาดบ้านถูบ้านใช่ไหมคะ การช่วยคุณพ่อคุณแม่ล้างจานนะคะ จากในภาพนักเรียนจะเห็นได้ว่ามีเด็กๆใช่ไหมคะ ช่วยคุณพ่อคุณแม่นะคะ แบ่งเบาภาระคุณพ่อคุณแม่ อย่างเช่นเด็กคนแรกนี้นะคะอ่า ช่วยคุณพ่อคุณแม่ตากผ้าใช่ไหมคะ อะไรที่มันเล็กๆน้อยๆที่ไม่เกินความสามารถของเรานะคะ เราก็ช่วยคุณพ่อคุณแม่ได้นะคะ เพราะท่านก็ทำงานนอกบ้านมาเหนื่อยมากๆแล้วนะคะ ภาพที่สองอ่าช่วยคุณพ่อคุณแม่ดูดฝุ่นภายในบ้านนะคะ อ่าส่วนภาพที่สามนะคะ ก็ช่วยคุณพ่อคุณแม่ล้างจานนะคะ อ่าสาม เชื่อฟังและปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพ่อแม่นะคะ พ่อแม่นะคะย่อมรักลูกเสมอ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการอบรมสั่งสอนนะคะ ก็จะมีแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ นักเรียน การเชื่อฟังผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าผู้ปกครองของเราเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะคะ เขาเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยนะคะ อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคำสั่งสอนของพ่อแม่นะคะ ถ้านักเรียนเชื่อฟังและปฏิบัติตามนะคะ ก็จะมีแต่สิ่งที่ดีๆตามมาค่ะนักเรียน คุณครูมีภาพมาให้นักเรียนดูนะคะ ระหว่างภาพที่หนึ่งและภาพที่สองนะคะ นักเรียนคิดว่าภาพใดเป็นหน้าที่ของนักเรียนที่มีความเหมาะสมอ่า นักเรียนคิดว่าภาพไหนคะ ใช่แล้วค่ะ ภาพที่หนึ่งนะคะ เพราะว่าช่วยคุณพ่อคุณแม่ล้างจานใช่ไหมคะ ส่วนภาพที่สองเนี่ยนะคะ นักเรียนเมื่อมีความไม่พอใจใช่ไหมคะ หรือว่าเกิดเหตุการณ์เนี่ยนะคะ ในภาพเนี่ยร้องไห้ใช่ไหมคะ แล้วก็มีเสียงคำว่ากรี๊ดก็คือโวยวายนั่นเองนะคะ สิ่งนี้คือสิ่งที่ไม่ถูกต้องและไม่ควรทำค่ะนักเรียน ภาพใดนะคะ เป็นภาพที่เหมาะสมนะคะ หรือว่าเป็นหน้าที่ของนักเรียนที่มีความเหมาะสมมา ภาพที่หนึ่งและภาพที่สองนักเรียนคิดว่าภาพไหนเหมาะสมคะ อ่าใช่แล้วค่ะ ภาพที่หนึ่งนะคะ ต้องตั้งใจเรียนนะคะ หมั่นฝึกฝนอ่านหนังสือนะคะ เพื่อหาความรู้ให้ตนเองอยู่เสมอนะคะ ส่วนภาพแรกเนี่ยเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมมากๆเลยนะคะ นักเรียน นักเรียนทราบหรือไม่คะคำว่าสิทธิคืออะไร ค่ะ สิทธินะคะ ก็คืออำนาจที่กฎหมายรับรองนะคะ ให้กระทำการใดๆ โดยสุจริตได้อย่างอิสระ แต่ไม่ต้องกระทบกระเทือนนะคะ ถึงสิทธิของผู้อื่นนะคะ คือการทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ นักเรียนที่ไม่ส่งผลทำให้ผู้อื่นนะคะ เกิดความเดือดร้อนนั่นเองค่ะ แล้วสิทธิของสมาชิกในครอบครัวล่ะ สมาชิกในครอบครัวนะคะ นักเรียนต่างมีสิทธิจะได้รับผลประโยชน์นะคะ ต่อตนเองและครอบครัวนะคะ อย่างเท่าเทียมกันค่ะนักเรียนคำถามนะคะนักเรียน ให้ระบุสิทธิของตนเองที่จะได้รับจากพ่อแม่ผู้ปกครอง นักเรียนคิดว่าเรามีสิทธิอะไรบ้างคะ ที่จะได้รับจากพ่อแม่หรือว่าผู้ปกครอง หนึ่งเลยนะคะ ลูกมีสิทธิที่จะได้รับการพัฒนาให้เติบโตนะคะ ทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจนะคะ นักเรียน จากภาพนะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่ามีพัฒนาการทางด้านร่างกายที่มีความเจริญเติบโตใช่ไหมคะ สอง ลูกมีสิทธิที่จะได้รับนะคะ หรือว่าจะได้ใช้นามสกุลเดียวกับพ่อแม่นะคะ อันนี้ก็เป็นสิทธิอีกอย่างหนึ่งของลูกที่จะได้รับจากพ่อแม่เช่นเดียวกันค่ะ สามนะคะ ลูกมีสิทธิที่จะได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ เมื่อนักเรียนสามารถเข้าโรงเรียนได้แล้วนะคะ พ่อแม่นะคะก็ต้องให้สิทธินะคะ ในการศึกษาเล่าเรียนนะคะ นักเรียนตามการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ ถ้าไม่ส่งครบเนี่ยถือว่าผิดกฎหมายเช่นเดียวกันค่ะ สี่นะคะ ลูกมีสิทธิที่จะได้เล่นพักผ่อนตามวัยของตนนะคะ จะไม่มีการใช้แรงงานเกินควรนะคะ หรือว่าใช้แรงงานหนักจนเกินไปทำให้ลูกนะคะ เกิดการบาดเจ็บหรือว่าล้มป่วยได้นะคะ ลูกเนี่ยนะคะ มีสิทธิที่จะได้เล่นหรือพักผ่อนตามวัยของเขานั่นเองค่ะ ห้านะคะ นักเรียน ลูกมีสิทธิที่จะได้ทำกิจกรรมร่วมกันในครอบครัวนะคะ อย่างเช่นวันหยุดใช่ไหมคะ หรือว่าปิดเทอมของนักเรียนเนี่ย ก็อาจจะมีท่องเที่ยวกันบ้างเล็กน้อยนะคะ ถือว่าเป็นกิจกรรมเล็กน้อยภายในครอบครัวนั่นเองนะคะคำถามค่ะนักเรียน ให้ระบุสิทธิของพ่อแม่ผู้ปกครองที่มีต่อนักเรียนนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง พ่อแม่นะคะ มีสิทธิที่จะกล่าวตักเตือนหรืออาจลงโทษลูกได้ ตามความเหมาะสมนะคะ และก็มีเหตุมีผลด้วยนะคะนักเรียน เพื่อว่ากล่าวสั่งสอนลูกนะคะ เมื่อลูกทำผิดนะคะ การกล่าวตักเตือนหรือว่าลงโทษลูกเนี่ย ต้องสมเหตุสมผลด้วยนะคะ ไม่ใช่ตีหรือว่าทำร้ายร่างกายจนรุนแรงนะคะ การทำร้ายร่างกายนะคะ นอกจากส่งผลทำให้ร่างกายเนี่ยเจ็บนะคะ และยังส่งผลต่อจิตใจทำให้เด็กเนี่ยนะคะ เกิดบาดแผลทางจิตใจอีกด้วยค่ะ บทบาทหน้าที่สิทธิของตนเองภายในครอบครัวนะคะ นักเรียนนะคะเป็นลูกและเป็นสมาชิกของครอบครัวนะคะ จึงควรรู้จักบทบาทหน้าที่และสิทธิของตนเอง และพ่อแม่นะคะ เพื่อจะได้ปฏิบัติตนได้อย่างถูกต้องนะคะ และอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขค่ะนักเรียน เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับการเรียนในวันนี้ อย่าลืมนำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้ในครอบครัวของตนเองด้วยนะคะ และอย่าลืมทำการบ้านมาส่งคุณครูด้วยนะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับวิดีโอที่เพิ่งดูจบไปเมื่อสักครู่นี้ อย่าลืมทำการบ้านมาส่งครู และทบทวนบทเรียนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ